คนนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาไปแอบดูน้องเบสค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เข้าห้องน้ำไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ด้วย
อาบน้ำค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็อาบน้ำอยู่นะคะเรานะคะห้ามกวนนะคะเพราะว่าน้องร้องค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ ทำอะไร ไอ้นั้นสักหน่อยนะคะนะหนูขอร้องหนูขอโทษค่ะ ถ้าจบคลิปนี้อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะ สได้คนนี้พี่พังจะ วันนี้นะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปหาพี่จิ๊บเปล
มาแล้ว ออกไปแล้ว ยายก็ถอนหญ้าค่ะทุกคน กำลังใส่เสื้อผ้า ถ้าได้คนนี้พี่พร้อมจะจะ ให้ซีเอ็มเรา ในซีเอ็มนี่ ได้ นี่ค่ะทุกคน